สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็ จะพาเพื่อนนะครับมา ให้อาหารนกกระทากันนะครับยามเช้ากันนี่ครับวันนี้ก็วันศุกร์แล้วนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดครับ นี่ วันหยุดนะครับวันนี้ก็ตื่น สายนิดนึงครับวันนี้ 6 โมงกว่าๆมาให้อาหารกันนะครับนกกระทาไข่นี่ครับ ก็ อยู่ประมาณ500กว่า เพราะว่านกฝั่งนู้นจะเป็นนกชุดเก่านะครับก็ใกล้จะปลดแล้ว แต่มันน่าจะปลดได้ตั้งนานแล้วมันปีกว่าแล้วครับยังไม่ปลด ก็ให้ไข่เรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ผมก็ให้อาหารไปแล้วนะครับนี่อันนี้เป็นนกกระทานะครับลูกนกกระทาประมาณอายุประมาณเกือบ20 วันแล้ว นี่ครับก็ยังไม่ได้แยกออกเลยนะครับ ชุดนี้ก็อาหาร นกกระทาไข่แล้วครับให้ไปเปลี่ยนเป็นอาหารนกกระทาไข่ นี่ครับก็อันนี้ก็จะเป็นชุดนึงครับชุดเล็กกันหน่อยนึงครับน่าจะได้ประมาณเกือบ10 วันแล้วครับ ชุดนี้ก็เปิดไฟไว้ให้นะครับ100 วัตต์หลอดเดียวครับปกติผมเปิด2หลอดก็เริ่มโตแล้วครับกลางวันก็จะปิดแล้ว เดี๋ยวก็จะแยกไปอนุบาลในข้างนอกนะครับ ก็อีกชุดหนึ่งครับนี่ชุดนี้ก็จะเป็นอนุบาล ของผมมันมี3รุ่นนะครับอนุบาลนะครับอันนี้อนุบาล2แล้วกันครับ นี่ก็ชุดรวมเหมือนกันนะครับไก่บ้านไก่ดำไก่ตีนโตนะครับนี่เกือบ30กว่าตัวครับ ก็อนุบาล1ก็ <laughs> มีอยู่ครับอนุบาล1ก็ นี่ นี่ก็อนุบาล1นะครับชุดรวมนะครับอนุบาล1อาหารก็จะเป็น เบทาโกนะครับ203เป็นเนื้อแรกเกิดนะครับ นี่ก็ไก่ตีนโตครับชุดรวมเหมือนกันครับไก่ตีนโตไก่ดำแล้วก็ไก่บ้านนะครับ แต่ส่วนมากก็จะเน้นไก่บ้านเยอะอยู่ครับช่วงนี้ นี่ครับ ก็เลี้ยงหลายๆอย่างนะครับเอาไว้แบบ ถ้าเลี้ยงนกกระทาอย่างเดียวนะครับมันก็แบบว่า มันก็ได้ในส่วนนกกระทานะครับเราก็จะเสริมอย่างอื่นมาด้วยนะครับมันก็จะได้อย่างอื่นเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ รายได้ ก็หลากหลายนะครับทั้งไข่เชื้อ แล้วก็ลูกนกแล้วก็ ลูกไก่ครับแล้วก็เป็นไก่เนื้อไปก็ขายได้หมดนะครับ มันก็เป็นหลายรุ่นนะครับ ส่วนหลอดไฟนี่ก็คือที่จะใช้ที่ผมจะใช้ไฟบ้านเลยก็คือมันจะเป็นปั๊มพ่นหมอก แล้วก็หลอดไฟนะครับหลอดไฟนี่ก็นี่ครับโรงนึงอยู่ข้างหลังครับ หลอดไฟก็จะใช้อยู่ประมาณ1 2 3 5หลอดเองครับ ช่วงนี้นะครับ แล้วก็กับปั๊มน้ำนะครับ ที่จะต้องใช้ไฟนะครับเพราะว่านอกนั้นผมจะเป็นโซลาร์เซลล์หมดเลยครับ แต่ถ้าเปิดจริงๆก็มีอยู่แค่ 2-3 หลอดเองครับที่เอาไว้อนุบาลนะครับ มันรกครับเพราะว่าผมยังไม่ได้จัดของเลย ครับก็ส่วนภายนอกนะครับนี่ข้างร้านนกกระทานะครับ ก็จะเป็น ชุดแรกนี้จะเป็นไก่ตีนโตนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นไก่ตีนโตจากนำเข้านะครับ3ตัวนี้ ครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ก็ไข่ก็ทยอยเข้าตู้ฟักแล้วนะครับช่วงนี้ เข้าเรื่อยๆนะครับ2ใบนะครับเดี๋ยวก็วันนี้ก็จะเข้าฟักให้หมดเลยครับนี่ตัวนี้ก็ไก่ดำ นินจาครับนินจา อันนี้ก็ นี่ครับไก่ตีนโตเหมือนกันครับอันนี้ ลูกครับอันนี้รุ่นที่ซื้อมาครับอันนี้ ก็ให้ผลผลิตแล้วนะครับได้ไข่มาก็ หลายรุ่นละ นี่ครับจะถ่ายดูนี่ครับ เล้าผมก็จะเป็นเล้าไม้พาเลทนะครับนี่ที่ล้อมด้วยไม้พาเลทแล้วก็ ข้างครับกั้นด้วยไม้พาเลทข้างบนก็พวกตะแกรงครับ มีอยู่3ล็อกนะครับอันนี้ เดี๋ยวมาดูอีกล็อกหนึ่งกันนะครับนี่ อีกล็อกหนึ่งก็นี่ครับไก่ดำครับ มองโกครับนี่ ก็ได้ลูกมาตลอดเลยนะครับนี่ไก่ดำชุดนี้ โอเค ทำง่ายๆครับวัสดุก็ เหลือใช้ครับ ส่วนมาก นี่ครับส่วนนี้ก็จะเป็น ชุดใหม่ครับอันนี้ไก่หัวเราะครับ ยังไม่ได้ขันสักทีเลยครับชุดนี้ ก็เริ่มขันแล้วครับยัง ไม่เคยโชว์ให้ขันเลยเนี่ยครับไม่เคยออกกล้องเลย อันนี้จะเป็นไก่หัวเราะ นี่ครับไก่ต๊อกมาแล้วครับนี่เห็นไหม อยู่แล้วครับ7ตัวครับไก่ต๊อกเนี่ย แล้วก็ไก่บ้านนะครับ เยอะอยู่ครับไก่บ้านก็เอาไว้ทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เยอะอยู่ นี่ก็จะเป็นไก่บ้านไก่ต๊อกแล้วก็ไก่บ้านรวมกันยังไม่ได้อาหารแล้วครับเห็นไหมครับ นี่ครับภายนอกก็ต่อเติมมานะครับต่อเติมมาออกมาอีกกันศาสตร์ผมก็ทำกรงไว้อนุบาล ลูกไก่ครับข้างนอก เดี๋ยวพาเพื่อนไปชมเป็ดกัน เป็ดก็ยังไม่ได้ให้อาหารเลยนะครับเช้านี้ นี่ เป็ดชุดนี้ก็เป็นเป็ดไข่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเมียนะครับแล้วก็เอาไว้เชื้อก็เอาไว้อีกว่าอยู่อีกบ้านหนึ่งนะครับเพื่อนๆตอดใหญ่แล้วนี่ โอเคเราไปดูชุดอนุบาลกันนะครับรุ่น3ครับนี่ก็จะเป็นชุดอนุบาล3นะครับอนุบาลรวมนะครับ นี่เพื่อนเห็นไหมครับอาจ จะโฟกัสไม่ถูกจุดนะครับ ครับรุ่นนี้ก็อนุบาล3ครับก็เกือบ เยอะอยู่ครับ40-50 กว่าตัวครับ ก็จะเป็นไก่งวงครับพิการนะครับตัวนี้ไก่งวงไม่ทราบสาเหตุครับ ไก่งวง6ตัวครับแล้วก็ไก่ตีนโตครับแล้วก็ไก่บ้านแล้วก็ไก่ดำนะครับชุดนี้อนุบาลรวมกันเลยครับ ชุดนี้ก็เปิดแบ่งแล้วนะครับ นี่หากเพื่อนสนใจผมก็จะ ขายและก็จำหน่ายด้วยนะครับนี่ ชุด3ส่วนไก่ตีนโตครับวันนี้ก็จะ ย้ายบ้านแล้วครับนี่ครับที่เกาะอยู่กำมังครับ1คู่ครับคู่นี้ก็3 เดือนกว่าแล้วครับตัวผู้เริ่มหัดขันแล้วครับ นี่ครับไก่บ้าน ชุดนี้ก็จะให้อาหารเป็น อาหารไก่เนื้อนะครับนี่ไก่เนื้อ ใส่ไว้ตลอดนะครับ นี่ ส่วนในรางก็จะเป็นหยวกกล้วยครับพวกหยวกกล้วยก็พูด แล้วก็ลำ นี่แล้วก็มีพวกหญ้าหวานมาครับ ปะปนกันไปข้าวเปลือกครับ นี่ไก่งวงก็มีจำหน่ายครับตัวรุ่นๆเลยครับนี่อันนี้จะเป็นตีนโตนะครับนี่ ตัวผู้นะครับ หนังแดงเนื้อแดงนะครับ หัวเข้ามาทำไมเนี่ยไปเลย นี่ครับ มาครับมาเพื่อนเนี่ย มากัดไก่ออกไป จะมาเล่นกับไก่เนี่ย ส่วนข้างๆเล้าไก่ก็จะเป็นนกกระทาครับอันนี้นกกระทาจะเป็นชุดใหญ่แล้วครับ ก็เหลือแต่ตัวผู้ครับตัวนี้ผมก็ขายแล้วก็จำหน่ายไปมานะครับ ตัวผู้ก็จะทำเป็นนกเนื้อเอานะครับ มันก็จะมีไก่งวงอยู่คู่นะครับสีขาวที่ผม เอามาที่ผมซื้อมาใหม่นะครับก็ยังไม่ได้ถ่ายเพื่อนๆชมเลยครับ นี่ครับไก่บ้าน ครับก็เลี้ยงหลายๆอย่างนะครับเพื่อให้ เรามีหลากหลาย ตัวเลือกให้ลูกค้านะครับบางทีเราก็ขาย ไม่ได้ว่าได้แต่นกกระทาอย่างเดียวนะครับก็ขายอย่างอื่นได้นะครับปะปนกันนะครับเพื่อเพิ่มรายได้ หลายช่องทางครับนี่ไก่ตีนโตนะครับ นี่ครับชุดนี้ก็จะย้ายบ้านนะครับ เดี๋ยววันนี้มีรถไก่มารับ ครับก็ ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามเดชาฟาร์มด้วยนะครับวันนี้ผมก็มาอัปเดตนะครับ เด็กๆภายในฟาร์มกันครับให้เพื่อนๆชมกันครับ ก็สนใจแบบไหนก็ลองทัก Facebook มาได้นะครับเดชาบุตรดีแล้วก็หรือโทรนะครับ 0982864013 นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามมาและรับชมในเดชาฟาร์มเลยนะครับสวัสดีครับ